ชมเก็บชม ชมนกชมไม้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะมุมส่องนกนะคะอ้าว พอว่าจะส่องนกนกก็หนีไปแล้ว โอ้ยเนาะ ฮัลโหล แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว หิมะลงนะคะหิมะลงนะ มาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีนะคะ ที่นี่รู้เหลียวสวีเดนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน ขอเก็บชมอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศมันไม่ดีนะคะ บวก2 องศาเองนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ เขาเห็นเรามาเขาก็หนีนะ เมื่อกี้นี้นกหลายชนิดมากเลยนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วขอบพระคุณนะคะกำลังใจ ชมนกชมไม้ ชมหิมะตกเหมือนกันนะคะ ที่นี่ลู่เร็วสวีเดน ภาคเหนือของสวีเดนนะคะ สวัสดีนะคะ ชมนกชมไม้นะคะ เดี๋ยว สวัสดีสี่ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีแปดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ หิมะปรอยๆนะคะ สังเกตเห็น ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อรถนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อรถหน้าร้อนเนาะ จริงๆแล้ววันนี้ก็ เขาก็ห้ามใช้ แต่ว่าภาคเหนือนี่แฟนก็บอกอยู่นะคะ ว่าเขายังใช้ได้อยู่ จนถึงต้นเดือนพฤษภานั่นแหละ แต่ส่วนตัวยังรอให้แฟนช่วยนะคะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนอย่างอื่นด้วย ทำไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าดูสิคะหิมะยังอยู่เลยนะ ถนนเช้าๆมันลื่นนะคะ สวัสดี 11 ท่านค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ชมนกชมไม้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ฟังเสียง เสียงฝนตก ฝนตกหรือหิมะตก สวัสดีค่ะ นกก็เงียบเหมือนเช่นเคยอีกแล้ว ตอนเราล้างรถแล้ว ตอนเราทำความสะอาดรถ นกก็เยอะจัง มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังใจ 14 140 ดวง เพิ่มเลขศูนย์ไปนะคะ มาแล้วค่ะ160 100 ล้านดวงใจ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อ มาเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน คนโคราชบ้านเองเนี่ยจ้า คนด่านขุนทดเด้อ มาเป็นกำลังใจให้คนด่านขุนทดแน่ มาแล้วมาแล้ว18ท่านนะคะ <coughs> แฟนชวนไปข้างนอกนะคะ ไม่ไปเนาะอยากส่องนกนะ นกก็เงียบอีกแล้ว เดี๋ยวมานะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งไปเมื่อกี้นี่แหละ แฟนยังโอ้โหนกอะไรเยอะแยะเลยว่านะ เราเป็นคนไทยเราต้องบอกเขานะคะ เขายังไม่รู้เท่าเราเลยเนาะ <laughs> เพราะเรานั่งส่องได้ทั้งวัน ส่องเสร็จแล้วก็ไปหา search ดูนะคะใน Google น่ะ ก็ได้นกเอี้ยงน่ะเขาก็มีตัวผู้ตัวเมียนะคะ มีอยู่คู่หนึ่งแหละ ตัวผู้จะปากสีเหลืองนะ เหมือนนกเอี้ยงบ้านเราเนาะ แต่ตัวเมียเขาก็จะเป็นสีออกน้ำตาล น้ำตาลเข้มนะคะ แต่ปากไม่เหลืองนะ ก็ได้ความรู้เพิ่งได้เมื่อวานก่อนนะคะ รู้ไว้ใช่ใส่บายแบกหามนะคะ มันไม่ใช่ อะไรนะ ก็ชอบนะคะ มีความสุขดีเนาะ เห็นนกนะ แต่งานประจำนี่ยังไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านอ่านหนังสือสมัครงานไปเรื่อยๆเลย ตามเว็บไซต์นะคะ สมัครงานตามเว็บไซต์ แล้วก็ทำวิดีโอไปด้วย ฆ่าเวลาไปนะคะ นี่อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็เลย ขอไลฟ์นิดหนึ่งแหละ นกก็เงียบปิดเลย 4 โมงกว่า 4 โมง 4 โมง 44 นาทีนะคะ เวลา 4 โมงเย็นกับ 44 นาที เวลาท้องถิ่นสวีเดน อากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ หิมะปรอยๆ อากาศบวก 2 องศา อุ้ยเหลืออีก 3 นาทีสรัญญาว่ามีอะไรให้ชมนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปโชว์แป๊บหนึ่งนะคะโอ้ย ว่าจะโชว์แป๊บหนึ่ง <coughs> พาไปโชว์นกหัวขวานนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นกหัวขวานเขาเอาลูกสนมานะ เขาเอาลูกสนมากินนะคะ แป๊บหนึ่งนะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ย เดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บ ธรรมชาติของที่นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ <coughs> อุ้ยขอโทษนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะนี่น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วนะคะ นี่กำลังนกสรัญญาเองทำปีกา2 ปี นี่นี่นี่ ดูนะคะนี่ เออนกหัวขวานนะคะนี่ นกหัวขวานเขาเอามาน่ะ ลูกสนนะคะ นกหัวขวานแล้วเขาก็ขึ้นไปเจาะเจาะเจาะอยู่บนนู้นนะคะ ขึ้นเอามาเสร็จแล้วเขาก็เป็นนั่งเคาะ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 อยู่บนนู้นแหละ เนี่ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเขา เห็นแบบว่าอ๋อ ถ้าเราเข้าไปในป่านะคะ ถ้าเข้าไปในป่าน่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าใต้ต้นไม้น่ะ ใต้ต้นไม้ก็จะเป็นกองทะเนินเลยนะคะเดี๋ยววันไหนว่างๆแล้วจะ ได้ไป เมื่อ 2 ปีที่แล้วทำงานกรมป่าไม้เนาะก็เห็นนะคะเห็นเยอะอยู่ เห็นโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบ ลูกอันนี้เขาก็สามารถเก็บมาแบบประดับบ้านได้นะคะเวลาหน้า เทศกาลคริสต์มาสเนาะ โอ้โหแบบ เรายังไม่สามารถไปเอามาได้อย่างเขาเลยนะคะ เขาเอาขึ้นไปบนเสาไฟนะคะเนี่ยนู่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเจาะนั่นไปเจาะอยู่ข้างบนนั่นแหละ ต้นไม้ต้นนี้เขาไม่เจาะนะคะเขาไปเจาะต้นนู้นต้นไม้ต้นนู้น ประจำ ต้นนี้เขาไม่เจาะเพราะว่า มันจะแข็งนะแฟนเขาบอกนะคะ มันจะแข็งต้นไม้อันนี้มันจะแข็งกว่าอันนั้น ต้นนู้นนะเขาชอบเจาะนะ แค่นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ โอ้โหหิมะลงนะคะ โปรดสังเกตหิมะ <laughs> หิมะตกหิมะตก แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ Tack så mycket för att ni tittade. Be ursäkta jag pratar bara thailändska. Så syns vi nästa gång. Bye bye, see you again later. Thank you, thank you. รักๆนะคะอุ้ยหนาวแล้วหนาวแล้วหิมะตก